ความคุ้มค่าที่มี อย่าใช้คำว่าแน่นธรรมดาใช้คำว่าแน่นมาก
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะหน่อยก็อยู่ที่หัวลำโพงนะคะทริปนี้นะคะหน่อยจะเดินทางไปเที่ยวภาคเหนือค่ะ หน่อยได้พูดเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะคะ ว่าอยากจะลองแบกเป้ไปเที่ยวภาคเหนือดูบ้าง เดี๋ยววันนี้หน่อยจะไปเที่ยวที่จังหวัดแพร่ค่ะ ก่อนเดินทางนะคะหน่อยกลัวว่าเดี๋ยวพอขึ้นบนรถไฟแล้วอาจจะไม่มีอะไรทานก็เลย เข้าไปที่แอป LINE MAN นะคะ เพื่อดูอาหารว่า จะสั่งอะไรขึ้นไปทานบนรถไฟได้แล้วเดี๋ยว LINE MAN ก็จะมาส่งที่นี่
ได้ครับ
เราได้ข้าวมันไก่เจ้านี้มานะคะ ตอนนี้กำลังนั่งคิดอยู่ว่าอีกประมาณชั่วโมงกว่าเลยอะกว่ารถไฟจะมานะเดี๋ยวหน่อยจะลองสั่ง ของกินนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันของ 7-Eleven ดูก็คือให้เขาเดินเข้ามาส่งในหัวลำโพงเลย จะได้ไม่ต้องเดินไปด้วยเนื่องมาจากเนี่ยของมันเยอะมากด้วยหน่อยก็ไม่อยากจะสะพายเป้หรือว่าทิ้งของเอาไว้แล้วเดินไปซื้อขนมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคือคนก็มีพอประมาณอยู่แล้วก็ระวังตัวเองนิดนึงระวังของนิดนึงนะคะ เวลาเดินทางคนเดียว
ขณะนี้3
<laughs> ตอนนี้เพื่อนมารับแล้วค่ะ
อ้วนมากเลยอ่ะ
ไม่ได้อ้วนหรอกมึงเขาเรียกคนมีอันจะกิน ไปกันเถอะ ในจุดนี้นะคะ อันนี้คือ พาหนะของเราที่จะไปกางเต็นท์กันในวันนี้
ความคุ้มค่าที่มี จะใช้คำว่าแน่นธรรมดาใช้คำว่าแน่นมาก
ตอนนี้เรากำลังจะไปตลาดนะคะ เดี๋ยวจะแวะไปซื้อหมูก่อน ความตีโค้งของเพื่อน ความตีโค้งของเพื่อน เดี๋ยวจะเอาเป็นเนื้อหมูอันนี้นะคะ เพื่อนๆคะ ตอนนี้หน่อยก็มาถึงที่สวนกนกกรนะคะ อยู่ที่จังหวัดแพร่ละ เดี๋ยวเพื่อนกำลังขึ้นไปติดต่อที่พักอยู่ว่าจะไปกางเต็นท์กันตรงไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ความกางเต็นท์ ท่ามกลางแสงดาว ในขณะที่คนอื่น กินข้าวกันแล้วกำลังจะนอน อีนี่ยังกางเต็นท์ไม่เสร็จ โหชีวิต เขายังอาบน้ำเลยตอนนี้ จะไม่มีใครแย่งห้องน้ำเราด้วยเพราะว่าทุกคนเขาอันนี้ไปหมดแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวจะเตรียมตัวไปอาบน้ำในขณะที่คนอื่นเขาเตรียมตัวจะนอนแล้วแหละแต่เรายังไม่ได้ทำอะไรเลย ทุกคนคะในขณะที่ความหนาวเข้ามาเยือน ตอนนี้เราหิวมากเลย แต่ เราสองคนไม่ได้ซื้อถ่านมาเราก็เลยปิ้งหมูไม่ได้เดี๋ยวก็ต้องอ d แดปใหม่ว่า เอาหมูมาทำอะไรกันดี เพื่อนร่วมทริปของหน่อยในการออกแคมป์ครั้งนี้นะคะก็คือคุณอาเองค่ะ ไม่ได้เจอกันมา3 ปีกว่านะคะ เป็นอะไรกันละมึง เจอกันเลยเรียบร้อยนั่งมอเตอร์ไซค์มาที่แคมป์ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะ ในการซ้อนมอเตอร์ไซค์ของคุณอาร์ตมา ระบมก้นกกอย่างมากเรากินลำยอนกันดีกว่า เราจะบอกว่า ตอนนี้ที่จังหวัดแพร่นะคะ อากาศคือหนาวมากหนาวกว่าที่คิดไว้เยอะมากๆตอนแรกเนี่ยกะจะไม่เอาเสื้อหนาวมาเลยแต่ว่าเพื่อนบอกว่าเอ้ยต้องเอาเสื้อหนาวติดมาด้วย ก็เลยได้เอาติดมา ไม่งั้นนั้นเรียบร้อย ทุกคนคะ ไปอาบน้ำมาแล้วเดี๋ยวจะมาทำหมูคั่ว จริงๆตามเมนูของเรามันต้องเป็นหมูย่างแต่ว่าเนื่องมาจาก เราลืมซื้อถ่านมาก็มาทำหมูคั่วแล้ว เรามาสู่ความเป็นจริงเมนูเด็ดของเราในค่ำคืนนี้ จากหมูย่างนะคะจะกลายเป็นหมูคั่ว วิธีการค่ะเริ่มต้นเอาน้ำเปล่าใส่ค่ะ เพราะว่าเราไม่มีน้ำมันค่ะ จำไว้นะคะสูตรอร่อยของเราหม้อต้องไม่ล้างมันจะมีกลิ่นต้มยำหน่อยๆจากที่เรากินมาม่าเมื่อกี้นี้ รอให้น้ำเดือด แล้วควรจะปรุงก่อนดีไหมวะมึง
ปรุง ไม่ต้องหรอก
ใส่หมูไปก่อนแล้วค่อยคั่วเหรอ
อืม
ความจริงจังนะคะของเราความอร่อยที่ขายไปได้ค่ะ
หมดซอง
หมดซอง อร่อยแล้วก็ความอร่อยที่ขาดไปได้ค่ะทาคุโมะไปนิดนึง ให้มี texture หน่อยหนึ่งเค็มๆ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอามาเดี๋ยวเราจะเอามาจิ้มแจ่วนะคะ ทุกคนจะบอกว่าอากาศตอนนี้คือหนาวมากอากาศดีมาก สิ่งที่คิดไว้กับสิ่งที่ได้มักจะ เป็นเส้นขนาน เราจะไม่ต้องรีบนะคะรอให้หมูมันนุ่มแบบ juicy นิดนึง น้ำจิ้มสุด love นะคะเราซื้อมาจาก 7-Eleven นะคะ ตัวนี้เป็นน้ำจิ้มบาร์บีคิวอร่อยมากนะตัวนี้ ชอบ ชอบชอบชอบ ในที่สุดหมูคั่วน้ำเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ มันใส่เสื้ออุ่นกำลังดีแล้วหรอ มึงได้
อะไรปะ
ถูกละ น้ำจิ้มอร่อยมากน้ำจิ้มแจ่วอร่อยมาก น้ำจิ้มแจ่วอร่อยเลย อร่อยเลยจริงๆ
เด็ดไหม
เราสั่งผักออร์แกนิกมากินนะคะผักออร์แกนิกแปลว่าผักปลอดสารพิษเพราะฉะนั้นเก็บมาปุ๊บกินเลยไม่ต้องล้างนะคะ <laughs> เพราะว่าเหตุผลง่ายมากค่ะขี้เกียจเดินไปล้าง ก็กินเลย จิ้ม เป็นไงบ้างฝั่งนู้น
ฮะ
หนาวมากเลยค่ะตอนนี้
ลุกเลย
หนาวจริงจังเวอร์วัง ทุกคนคะคือหน่อยอะเดินทางมาที่จังหวัดแพร่ใช่ไหมคือหน่อยมานอนพักกับเพื่อนด้วยนะคะตอนแรกที่หน่อยเช็คอุณหภูมิอะก่อนจะมาเนี่ย ก็รู้สึกว่ามันจะต้องหนาวแหละแต่ว่าไม่คิดว่าพอมันมาแล้วเนี่ยมันจะหนาวขนาดเนี้ย คือณตอนเนี้ยคือมันหนาวมากๆเลยอะค่ะ ขนาดว่าข้างในเนี่ยใส่เป็นแบบ ไหมพรมแล้วก็ใส่ ดาวแจ็คเก็ตอีกตัวหนึ่งก็ยังแบบ หนาวแทบจะเอาไม่อยู่คือหูชาเลยอะค่ะ อุ้ย my god
ไปซื้อตัดที่บ้านก็ได้
ใช่แต่ว่าต้องเอาไปล้างน้ำตากที่บ้าน
น้องกา
ไม่มีเนาะ กำลังจะเดินทางกลับไปตั้งตัวตั้งหลักใหม่เดี๋ยวเย็นนี้ ตอนนี้ เดี๋ยวจะไปตั้งหลักที่บ้านเพื่อนอาร์ตก่อนเดี๋ยวต้องไปดูว่าจะไปกางที่ไหนกันนะคะ ที่ของน้ำมันอะรวมอะ
200เป็น500
โอ้ยสุด
จะไปไหนแหมต่อครับตอนไหน
ไปหาข้าวซอยกิน
อ๋อข้าวซอยนุ่นบ้านใหม่
อร่อยเหรอคะ
กะข้าวผมกับเคยกินแต่หัวมี
ข้าวซอยบ้านใหม่